สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พามาชมสวนประดิพัทธ์ต้นนี้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็มีพัฒนาการที่เกิดขึ้นมาใหม่ เล็กน้อยนะครับก็เดี๋ยวมาพูดกันทีละส่วนก็แล้วกันนะครับเริ่มต้นจากพุ่มนะครับปัจจุบันนี้ก็เริ่มที่จะมีพุ่มที่หนาแน่นในแต่ละชุดแต่ละชุด นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของโครงสร้างเราก็ได้ทำโครงสร้าง ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เป็นในลักษณะนี้นะครับตามจังหวะและลีลาไปนะครับซึ่งปัจจุบันก็มีขนาดใหญ่เกิดขึ้นมากหลายจุดนะครับ ก็เป็นในทิศทางที่ดีนะครับทีนี้ไม้เวลาที่เราทำการทดกิ่งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เวลาที่ มันมีการเจริญเติบโตเนี่ยมันจะพอดีนะครับมันจะไม่ค่อยโอเวอร์สักเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็ จะทำให้เพื่อนๆ พยายามเห็น ภาพลักษณ์นะครับกับสิ่งที่พูดว่ามันมีความสัมพันธ์กับสอดคล้องกันมากขนาดไหนนะครับกับการสร้างไม้ในแต่ละต้นนะครับ ที่เรามีความตั้งใจในการสร้างนะครับ ก็ เริ่มต้นก็ออกมาดีนะครับสำหรับต้นนี้นะครับแต่หญ้าค่อนข้างรกไปนิดหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆชมก่อนนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นสนกึ่งๆไม่ใช่กึ่งนะครับตกกระถางเลยนะครับเพราะว่ามีส่วนที่เป็นพุ่มยื่นออกมาจากนอกกระถางนะครับส่วนรากก็อยู่แค่ในกระถางนะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่าเป็นในลักษณะของไม้ตกกระถางจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็คลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากๆครับ